ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนโอ้โหวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ พี่มีกระเป๋านะครับใบใหม่นี่เลยวันนี้เราก็จะมาตามหาของเล่นกันอีกแล้วนะครับเราจะมาค้นหา ของเล่นสัตว์ป่ากันนะครับวันนี้เรามันจะมีสัตว์ป่าให้เราค้นหาไหม เดี๋ยวเรามาออกตามล่ากันเลยทุกคนนี่พร้อมกระเป๋าใบใหญ่นะครับ นี่เราอยู่กันที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง นะซึ่งห่างไกลเอ้ยทุกคนนี่เจออะไรแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหแม่วัว ทุกคนเราเจอวัวเราเจอวัวแล้ว ไอซี โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย นี่ คลาวโอ้โห มันช่างสุดยอดจริงๆ โอ้ แม่วัวจะมากินน้ำในป่า นี่เลยทุกคนตัวแรกของเราวันนี้นะครับ โอเคเข้าไปในถุงเลย เฮ้ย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 แม่วัวจะเดินในถุง โอเคทุกคน ไอ้วันนี้ โอ้โหมะพร้าวเต็มต้นเลยทุกคน นี่มะพร้าวโคโคน่า ว้าวเฮ้ย สุดยอดเลยทุกคนนี่มันตัวอะไรโอ้โหนี่มันไดโนเสาร์อยู่บนต้นไม้ อยู่บนต้นมะพร้าวโอ้โหโคโคน่า ว้าว ตายสิโอ้โห ไดโนเสาร์ตัวนี้ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไปเลยเดินเข้าในถุงไปเลยไป ไปเลยไปเลย โอเค แล้วเราก็ได้แล้วตัวหนึ่ง ไป ในกระเป๋าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินต่อเลยนะ เดี๋ยวเรามาตามหากันต่อไป โอ้โอ้ทุกคนโอ้โหเจออีกแล้ว นี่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  ว้าวโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเจอช้างแมมมอสด้วยทุกคน ช้างแมมมอสกำลังจะมากินน้ำ โอ้ ช้างแมมมอสตัวใหญ่มาก นี่ โอ้โห โอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวเก็บเข้ากระเป๋าก่อนนะ นี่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  กระเป๋าของเรา ว้าว เอาเข้ากระเป๋าไปเลย นี่ได้แล้วสองสามตัวแล้วนะ ไหนไหนเดินหาอีกหน่อยดิ โอ้ my god ให้ตายสินี่มันเจออีกแล้วว้าว เฮ้ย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 ระวังระวัง ตกน้ำ ไอ้เจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น่ารักมากเลยทุกคนให้ตายสิ ไอ้ลองให้เดินหน่อยสิ โอ้ โอ้ย เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ตายหัวด้วยตายสิ เย้โว้ว กลัวเหรอ โอเคเจ้าเข้ากระเป๋าข้าไปเลย นี่ เข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้ว อ่าเราไปต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันหากันต่อเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ กอไผ่นะครับ โอ้ my god โอ้ ให้ตายสิ โอ้ no พระเจ้าจอร์จนี่มันไดโนเสาร์คอยาว นี่มันสายพันธุ์กินพืชโอ้ โอ้โหมันร้องกระตุกได้ด้วยอ่ะ ว้าว พระเจ้าช่วย พระเจ้าจอร์จ โอเคโอเคทุกคน นี่เจออีกแล้ว โอ้ให้ตายสิ yes sir ว้าว เจออีกแล้ว โอ้มันเยอะจังเลย นี่ เป็นสายพันธุ์ อะไรไม่รู้นะครับไดโนเสาร์แปลกประหลาดนะครับมีสองหัว เป็นไดโนเสาร์ฝาแฝดนะครับ นี่แฝดสอง มีสองหัวด้วยนะทุกคน โอ้ แต่เขาเดินเชื่องช้ามากเลย โอเคไปเลยเข้ากระเป๋าไปเลยทุกคน โอ้โหเต็มแล้วไปอีกไปยาวว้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 าวโอ้เจอแม่มันแล้วครับเมื่อกี้เจอลูก ทีนี้เจอแม่แล้วตัวใหญ่กำลังกินหญ้าอยู่เลย โอ้ว้าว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  ตัวใหญ่มากเลยทุกคนดูสิ โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันดิ้น โอ้ว้าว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  ว้าว ไดโนเสาร์ กินหญ้า ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ ดูสิทุกคน จับมันออกมาหน่อยสิ ว้าว ข้าขอจับเจ้าหน่อย นี่ โอ้ ว้าว yes โอเคเก็บเข้ากระเป๋าไปเลย เจ้าไปดิ้นในกระเป๋าเลยนะ โอเคนี่สองตัวสามตัวแล้วโอ้โหจะเต็มกระเป๋าแล้วทุกคน ไปกันต่อเลยนะ ว้าว ไอ้ตายสิโรบินมันมาอีกแล้วนี่มันตัวอะไรกันเนาะ ทำไมหน้าตาเจ้าเป็นอย่างนี้ ว้าวโอ้ my god ข้าขอ โอ้โชคดีนะครับวันนี้เราได้ของเล่นเต็มไปหมดเลย อืม เฮ้ย เขาเป็นอะไรของเขา เขาเป็นอะไรของเขา ไดโนเสาร์พิการ โอเคไม่ต้องพูดมาก กลับเข้าไปในถุงเลย โอ้เจ้าทีเล็กเราเจอเจ้าทีเล็กตัวใหญ่ ให้ตายสิ เจ้าไดโนเสาร์ทีเล็ก ว้าว โอ้ my god ไดโนเสาร์ เจ้าอยากกินน้ำเจ้าหิวน้ำใช่ไหม เอากินน้ำไปเลย นี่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  กินน้ำไปเลยเขาจะจับหัวเจ้ากดน้ำนี่ โอ้โห อร่อยไหม เจ้าอร่อยหรือเปล่า โอเค อิ่มแล้วก็เข้ากระเป๋าไปเลย นี่ไปไปทุกคน ยังไม่หมดนะ คิดว่าน่าจะมีอีกนะ โอ้ นี่ไง buffalo โอ้โห ควายสีดำ โอ้ มอมอ สงสัยหิวน้ำเขาไปกินน้ำไป โอเคกินน้ำกินน้ำ กินน้ำเลย เย้เธอ โอเคโอเค โอ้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  ควายสีดำ ตายสีโรบิน ที่ช่างสุดยอดจริงๆมอ มอ มอ มอลูบหัวลูบหัว โอเคโอเค โอเค พอแล้วไป เข้ากระเป๋าไปเลย โอ้ไปต่อทุกคนไปต่อ มันจะมีอีกไหม อ้าว นี่ โอ้นี่ไงอีกตัวหนึ่งพระเจ้าจอร์จนี่ไงพวกเรา เจออีกแล้ว นี่นี่นี่เจอเพื่อนมันอีกแล้ว เจ้าเพื่อนควายนะฮะ สองตัว ว้าว นี่มันม้าลายนี่หว่าโอ้โห เจ้าม้าลาย โอ้ นี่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 เคยเห็นไหม ชีบา ม้าลาย โอ้ โอ้โห เจ้ามีเพลงด้วย เอา โอ้โห มันอยู่ในป่า ห่างไกลจากคนเจริญ โอ้ นี่นี่สัตว์เลี้ยงของข้า พวกเจ้าน่ารักมาก วู้ อ่า เย้ โอเค อยู่ในถุงเลยนะ จะร้องนะ มามามาทุกคน โอ้ย นี่นี่หาหน่อไม้ก่อนว้าวเจออีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยตัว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 นี้ยังไม่ตายตัวนี้มีชีวิตอยู่ว้าว ตายสิเจ้าโอ้ยจับมันได้แล้ว นี่เขาจับมันได้แล้ว เขาจับได้แล้ว เขาจะจับลงน้ำจับลงน้ำไหม นี่มันลงน้ำได้ด้วยนะทุกคน โอ้ มันลอยน้ำได้ด้วยอ่ะ ตายสิ นี่นี่นี่มันลอยน้ำได้ด้วย อ้าวนี่จับมันโยนลงน้ำมานี่เลย โอ้ ว้าว ไปเลยกระโดดลงน้ำ มา โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ นี่เราได้ของเล่นเยอะมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปตามหากันอีกนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เย้